จริงๆ การที่มีความรักผมว่ามันดีมากๆเลยนะ การที่เรามีความรักให้ใครสักคนหนึ่งหรือมีความรักให้ตัวเอง การที่มอบความรักให้ใครสักคนหนึ่งมันโคตรมีคุณค่าเลย แต่ความรักที่มีคุณค่ามันจะไร้คุณค่าก็ต่อเมื่อเราเอาความรักที่มีค่าไปมอบแด่คนที่มองไม่เห็นคุณค่าของมันนะ ขอมอบเพลงนี้แด่ทุกๆคนนะครับ ที่ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาหรือว่าทั่วทั้งชีวิต เราพยายามจะเป็นความสุขให้ใครสักคนหนึ่ง พยายามจะเป็นความรักความหวังดี พยายามจะเป็นคนสำคัญให้ใครสักคนหนึ่ง โดยที่เราก็ไม่ได้เคยถามเขาเลยว่าเขาต้องการจากเราหรือเปล่านะ แล้วเราก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าจริงๆ ถ้ามันรักจริงๆ เราแทบไม่ต้องพยายามเพื่อเขาเลย ดอกไม้ต่อให้มันสวยงามขนาดไหน เมื่ออยู่ในการมองเห็นของคนที่ไม่ได้ชื่นชอบดอกไม้มันสวยงามไปก็เท่านั้นนะครับ ดอกไม้ต่อให้มันเหี่ยวเฉาหรือร่วงโรยขนาดไหน เมื่ออยู่ในการมองเห็นของคนที่ชื่นชอบและรักดอกไม้ มันจะยังเป็นที่ต้องการสำหรับเขาเสมอ แม้ในสภาพที่มันร่วงโรยนะ เราเหมือนกันต่อให้บกพร่องชำรุดขนาดไหน เมื่ออยู่ในอ้อมกอดหรืออยู่ในการครอบครองของคนที่เขายินดีจะรักเรา เรายังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาเสมอ โดยที่แทบไม่ต้องพยายามเลย อยู่ในโลกของคนที่ไม่เห็นค่า ทุกคนคือส่วนเกินนะครับ อยู่ในโลกของพวกเรา Phumin อยู่ในโลกของคนที่เห็นค่า ทุกคนคือส่วนหนึ่งครับ อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร ถ้าบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองพยายามจะเป็นคนสำคัญให้คนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม มาแลกกับการที่ให้ใครต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้าไปในพื้นที่ของใครเขา ถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่เรานั้นไม่ต้องขอ ถ้าหากว่าใครไม่ชวน ถ้าหากว่าใครไม่ให้ แต่เกิดว่าใครไม่มา ใครไม่รัก ขอบพระคุณครับ เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอ เอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้เพื่อรอสักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญในการที่มีเธอข้างกาย อย่าพาตัวเองเข้าไปในที่แห่งใด ถ้าที่แห่งนั้นมันไม่ได้ต้องการเรา อย่าพาตัวเองเข้าไปในพื้นที่ของใครเขา ถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่เรานั้นไม่ต้องขอ ถ้าหากว่าใครไม่ชวนเธออย่าไป ถ้าหากว่าใครไม่ให้ก็ไม่ขอ และเกิดว่าใครไม่มา เธอก็อย่ารอ ใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้เพื่อรอสักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญในการที่มีเธอข้างกาย ขอแรงทุกคนอีกรอบนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ชวน ถ้าหากว่าใครไม่ให้ และเกิดว่าใครไม่มา ใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้เพื่อรอสักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญในการที่มีเธอข้างกาย ถ้าหากว่าใครไม่ชวนเธออย่าไป ถ้าหากว่าใครไม่ให้ก็ไม่ขอ และเกิดว่าใครไม่มา เธอเองก็อย่ารอ ใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้เพื่อรอสักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญในการที่มีเธอข้างกาย และคนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเราข้างกาย ถ้าตัวเธอนั้นเธอรักตัวเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้ว่ารักที่ดีเป็นอย่างไร รักที่มันสมบูรณ์มันก็คือการที่รักใคร แล้วรับรู้ว่าไม่ได้รักเขาฝ่ายเดียว ถ้าตัวเธอนั้นห่วงใยตัวเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้สถานที่ดีเป็นอย่างไร สถานที่ดีมันก็คือในที่ที่คุณสุขใจ โดยไม่พยายามเพื่อที่เข้าไปเป็นส่วนเกิน ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้ไร่คาเซ่หน่อยนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ดีที่เราได้พบเจอกันครับ